สวัสดีครับ มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าตั้งค่าหน้ากระดาษยังไงนะครับ ในโครงงานนะครับผม วันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการทำง่ายๆนะครับ ที่ผม ได้ลองทำมาดูนะครับ ผมจะเขียนไว้ก่อนนะครับ ขอบ บน สอง นิ้ว ขอบ ซ้าย หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ เป็นอันนี้เป็นส่วนของหน้าแรกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวลองทำดูก่อนนะครับ บทที่หนึ่ง อยู่ตรงกลาง อังสนานิว ไซส์ยี่สิบ ตัวหนา ทดสอบ ทดสอบ ส่วนเนื้อความนี้ก็จะเป็น เป็นอังสนานิว สิบหก ครับผม โดยเริ่มแรกนะครับ เราเซตเข้าโครงหน้ากระดาษก่อน โดยที่เข้าที่เข้าโครงหน้ากระดาษ ขอบบน สอง นิ้วก็คือ ห้าจุดศูนย์แปด นิ้ว แล้ว แล้วขอบด้านซ้ายก็คือ หนึ่งจุดห้า นิ้วก็คือ สามจุดแปดหนึ่ง สามจุดแปดหนึ่ง แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วครับ แต่ทีนี้ เดี๋ยวผมจะทำการแทรกหน้ากระดาษก่อนละกัน ก็คือแทรกหมายเลขหน้า ขอบ นี้ครับ จะอยู่ขอบบนนะครับ แต่ว่าที่ที่เราต้องการก็คือขอบขอบจากเลขหนึ่งถึงขอบกระดาษบนห่างกันหนึ่งนิ้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดสองห้า ขอบบนเป็น สองจุดห้าสี่ ครับผม อันนี้ก็จะคือ ขอบด้านบน ที่เราต้องการนะครับ ส่วนทีนี้จะมีปัญหาที่หน้าสอง คือเรา ต้องการแค่ หนึ่งจุดห้า นิ้วในด้านด้านบนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เข้าโครงหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็ตัวแบ่ง แล้วก็ตัวแบ่งส่วนต่อเนื่องนะครับ กดปุ๊บ โดยเรากดนี่ตอนนี้เราต้องอยู่หน้าสอง แล้วก็เคอร์เซอร์เราติ๊กตรงหน้าสองก่อนนะครับ กดแบ่ง ต่อเนื่องปุ๊บ ทีนี้เราไปเซตอีกรอบหนึ่งเป็นขอบบนเป็น สามจุดแปดหนึ่ง ครับผม ทีนี้ก็จะเกิดความแตกต่างระหว่างหน้า หน้าหนึ่ง หน้าแรกกับ กับหน้าสองนะครับ ทีนี้เราก็เซตได้แล้วนะครับ แต่ส่วนหน้าสามก็จะเป็น สาม เอ่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ตรงตามที่ต้องการแล้วทีนี้ในส่วนหน้าแรกเนี่ย หน้าแรกเนี่ยเรา เราไม่ต้องการเลขหน้าในส่วนของ หน้าบทที่นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกที่เลขหน้า ปึ๊บ เลือกหน้าแรกต่างกันทีนี้หน้าแรกจะหายไปใช่ป่ะครับ ส่วนหน้าสองหน้าหน้าสองหน้าสามก็ยังอยู่นะครับแล้วทีนี้เราต้องเอาเลขหน้าไว้ข้างล่างก็ ผมใช้การดับเบิลคลิกข้างล่างครับ แล้วก็กดแถบ center ปึ๊บ เลือกอังสนานิว สิบหก ปึ๊บใส่เลขหน้าเข้าไปเป็น หน้าหนึ่ง ครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะที่ผมทำก็ มีลักษณะประมาณนี้แล้วก็ ส่วนในการแบ่งหน้าในบทที่สองนั้นผมจะใช้ ที่ผมใช้ก็คือ ผมจะแยกไฟล์ต่างๆเพื่อให้จัดเรียงได้ง่ายขึ้นนะครับผม ในส่วนบทที่สองเนี่ย ผมทำเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ หน้าแรกก็เป็นหน้าหกใช่ป่ะครับสมมติหน้าสุดท้ายบทที่หนึ่งเราเป็นหน้าห้าหน้าหน้าบทที่สองเราเป็นหน้าหก คือเราเข้าไปแทรก แทรกหมายเลขหน้าตามปกติเลยครับปึ๊บ เซตอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้ ตอนแทรกเลขหน้าแล้วเรากลับมาจัดรูปแบบหมายเลขหน้าปุ๊บเรากด ข้างล่างเริ่มที่ หมายเลข หมายเลขที่เราต้องการที่จะต่อไปบทต่อไปบทต่อไปอย่างเงี้ยครับ อย่างผมเนี่ยใช้ บทแรกจบที่ห้าหน้าหน้าบทที่สองผมเริ่มหน้าที่หกปุ๊บมันก็จะได้ตามนี้นะครับก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือใน กิจกรรมประกาศหรือสารบัญหรืออะไรเรามีการแทรกเลขหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็มาเซตตรงนี้ที่เดียวกันครับผมก็ จากการเรียงหนึ่ง สอง สามเป็นกขคอย่างเงี้ยครับผมก็ได้เหมือนกันครับ โอเคครับผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับผมที่รับชมยังไงก็ขอให้ทำโปรเจกต์จบไวๆนะครับ